ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็พามา ดูทุ่งนาของเรานะครับ หลังจากที่ พายุอะไรนะเตียนหมู่อะไรทุกอย่างเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 24 25 นะครับ พอดีว่าข้าวของผมมันก็ออกรวงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่ามันเป็นข้าวกลางนะครับ110 วันนะ ก็เลยพามาชมครับตอนนี้ ฝนตกมาก็น้ำก็ไม่ค่อยอยู่ก็แสดงว่าน้ำมันรั่วนะครับคันนาไม่ดี นี่ ดูแบบมุมมองไกลๆครับ นี่ ออกรวงเรียบร้อย นะครับพาชม บรรยากาศรอบๆทุ่งนานะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาตัดหญ้าคันนาอีกที เพราะรกเหลือเกิน น้ำเอาไม่อยู่ นี่ครับแปลงนี้ก็มีปัญหานะครับ เรื่องเพลี้ยลงนะครับ ใบแดงนะครับ ตั้งแต่2 เดือนแรกที่หว่านปุ๋ยก็ใบแดงเลยนะครับ ตอนนี้ ส่วนแปลงนี้ก็ไม่ค่อยแตกกอก็ บริเวณข้างๆนะครับ ก็จะออกรวงก่อนนะครับ ตรงกลางเนี่ยไม่ออกยังไม่ออกนะครับกำลังจะออก เห็นไหมครับ ตรงกลางกำลังจะออก โอเคนะครับ มันก็มีข้อดีเหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยมีน้ำก็ เขาบอกว่าข้าวมันก็เหมือนหญ้านะครับ แค่มันทนน้ำได้ดีเนาะแต่ว่า ไม่ใช่ว่ามันชอบน้ำเนาะ ครับก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ ข้าวไม่ค่อยแตกกอ ผมก็เอาเครื่องปุ๋ยวัดปุ๋ยมาวัดก็บอกว่ามีปุ๋ยอยู่แต่ว่ามันไม่รู้ว่าปุ๋ยตัวไหนมันมากตัวน้อยเนาะ โอเคนะครับ นี่ครับแปลงนี้ก็มีน้ำนะครับ แปลงนี้ก็โอเคมีน้ำนะครับกำลังจะออก ปกติแปลงนี้จะไม่ค่อยได้ข้าวเพราะว่าไม่มีน้ำนะครับ เพราะว่า มันมีรูรั่วนะครับ ด้านหลังมันเป็น ห้วยว่ายังไงนะครับ น้ำมันก็จะรั่วตรงรูหนูก็ซึมออกไปนู่นนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับให้ชมบรรยากาศสวยๆนะครับ ของธรรมชาติบ้านเรานะครับ ทุ่งนา อยากถ่ายให้ดูเพราะว่า น่าจะเป็น คลิปแรกๆที่เอา รวงข้าวของปีนี้เอามาให้ดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมติดตามครับ สวัสดีครับ